ธุรกิจชุมชน เอ็น ที บริการ บอกต่อกัน คลื่นนี้ไม่มียโส ดีเจเด่น เอ็น ที เรดิโอ มิได้คุยโมเปิดรับฟังยังสุขใจ วิทยุ เอฟ เอ็ม เอ็น ที เรดิโอ มันมโนก้าวไปด้วยใจมุ่งหวัง เพื่อพ้องไทยรวมใจเป็นพลัง ร่วมกันรับฟังเสริมสร้างภูมิคุ้มกันตน เก้าสิบเอ็ดจุดสองห้า มาฟังเธอ สุขจะเกิดเพลินหรือไทยไม่สับสน ฟังรายการสารพันมงคล คลื่นสุขปวงชน เอ็น ที เรดิโอ ธุรกิจชุมชน เอ็น ที บริการ บอกต่อกัน คลื่นนี้ไม่มียโส ดีเจเด่น เอ็น ที เรดิโอ มิได้คุยโมเปิดรับฟังยังสุขใจ วิทยุ เอ็น ที เรดิโอ เอฟ เอ็ม นี้จัดเต็มทันการและทันสมัย ชูสาระค่านิยมของไทย ที่ดีมากมายกระจายเสียงสู่ผู้ฟัง วิทยุ เอฟ เอ็ม เอ็น ที เรดิโอ มันมโนก้าวไปด้วยใจมุ่งหวัง เพื่อพ้องไทยรวมใจเป็นพลัง ร่วมกันรับฟังเสริมสร้างภูมิคุ้มกันตน เก้าสิบเอ็ดจุดสองห้า มาฟังเธอ สุขจะเกิดเพลินหรือไทยไม่สับสน ฟังรายกา สารพันมงคล คลื่นสุขปวงชน เอ็น ที เรดิโอ ธุรกิจชุมชน เอ็น ที บริการ บอกต่อกัน คลื่นนี้ไม่มียโส ดีเจเด่น เอ็น ที เรดิโอ มิได้คุยโมเปิดรับฟังยังสุขใจ
ไอ้นั่นมันเสร็จแล้วไอ้ตอนแกงนะสิ
แกงนี่อย่าพูดนะ เป็นกรุ๊ปอยู่แล้วอย่าไปอ้าง
งงมา
อะไร
งงมาที่บวยเอ้ย เอาเอาเออ เอาเอาคุณนายพลนี่นะ
เอาใคร
อาทิตย์
ใครจะเอาใคร
เออโอ้โห
มาไปกินเอาซ้ายซ้ายจะได้ลง
โด
ก่อนนะคะ
เหรอ
ลูกชายมาพาไปทานข้าวค่ะ
เหรอ
ลีลาเจงจงเจริญ
อย่า อย่าอย่าใช้ลูกมาอ้างนะ
อย่าเอาลูก
รู้นะว่าตัวเองไปกินกับใครอ่ะ
รู้จริง รู้จริงผมชัดลึก อย่าเอ็นไป
จ้ะจ้ะ
อย่าเอ็นไปว่าไปกับใคร ใช่คนนี้เปล่าล่ะ
ใช่
คนที่แต่งแหละออกมาแล้ว
นี่
ไปแล้ว
อืม
เออใช่แล้วเย็นวันนี้ว่าจะมาหายเงียบ
เหรอแสดงว่ายังไม่ค่อยดี
เขาบอกเขาอยู่ข้างนอกแล้วเดี๋ยว
อ๋อ ตอนนี้ตอนนี้ตัวแทน อยู่ดีดีแล้วมีตัวแทน
อย่าไปพะวงอย่าไปพะวงมาคือมาไม่มาก็คือไม่มา เพราะว่าเราหลับตายังไงก็มองไม่เห็น
ไม่ใช่คุยกัน
อืม
ไม่ได้นะเด็กคุยคุย
อืม
อย่าขัดอย่าขัด
อืม เพื่อนเล่นนะคุยไม่รู้จักหยุดจักหย่อน
ไว้หน้าเราเลย
พูดไม่รู้กี่หนกี่หนฮะเข้าใจไหม พูดพูดมาสองหนแล้วนะยังไม่รู้เลยนะพูดสามแล้วนะ สี่แล้วนะ
ไปจับตลอดเลยทำอะไรไปจับ วันนี้เขานัดเพื่อนเขามานะเที่ยงนัดเพื่อนมาธรรมดาอยู่บนบ้าน นั่งรอเพื่อนที่ไหนได้เพื่อนมาคนเดียว
ถ่ายเป็นหลักฐาน
คอยคนกลับคนมา
ไม่พร้อมกัน ไปขับขาย
มาวางแผน งานวันเสาร์
งานวันเสาร์
งานวันเสาร์มันต้องมาวางแผน เออ
ตอนเย็นก็มีร้องเพลงไหม
เมื่อไหร่ โอ้มีตลอดนะครับ
เนี่ย
ผู้ชายใครนำได้นำเลยเบสิกอ่ะ ป๊อปก่อนใครนำได้นำเลยผู้ชายอ่ะ อันนี้
อ้าวชวนไปไหนอ่ะ เดี๋ยวคนลิงอ่ะยกไปยกมา หายไปไหนอ่ะ
เนี่ยแหละอยู่ตรงนี้ไง
เออหายอ่ะคนเนี้ยพี่ไม่ได้
ยักษ์ก่อนยิกยักษ์ก่อน
เออไม่ยิกยักษ์อ่ะ ทำไม
ยักษ์แล้ว
นี่ก็ไม่ยิกยักษ์
ควิกควิก ควิกสองควิกควิกสามควิกควิกสี่ ควิกควิกหนึ่งสองสามสี่
วิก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  slow วิกวิก slow วิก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  slow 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 วิกวิก
ควิกควิก ควิกควิก
หุ่นขี้ผึ้งเหมือนจริง ประดุจดังมีชีวิต ชมใกล้ชิด พิพิธภัณฑ์แห่งนี้ ประติมากรรมระดับโลกงามสดสี ผูกพันชีวีตามวิถีชีวิตชาวไทย ราชันวงศ์จักรีที่หนึ่งถึงแปดพระองค์ อริยสงฆ์เช่นครูบาศรีวิชัย พระอภัยมณีวรรณคดีของไทย อื่นๆมากมายปั้นหุ่นไว้ให้ความสำคัญ ประติมากรรม อันงดงามล้ำค่า เพียงแต่ว่าขาดลมหายใจเท่านั้น อดีตชีวิต อยู่ในพิพิธภัณฑ์ เป็นที่รู้กันแหล่งเรียนรู้คู่แผ่นดิน พิพิธภัณฑ์ หุ่นขี้ผึ้งพึ่งยนต์ ผลิตผล จากภูมิปัญญาศาสตร์ศิลป์ อาจารย์ดวงแก้วปั้นหุ่นอย่างคู่ประพิน ให้ทุกชีวินได้ศึกษาปฏิมากรรม หุ่นขี้ผึ้งเหมือนจริงประดุจดังมีชีวิต ชมใกล้ชิด พิพิธภัณฑ์แห่งนี้ ประติมากรรมระดับโลกงามสดสี ผูกพันชีวีตามวิถีชีวิตชาวไทย ราชันวงศ์จักรีที่หนึ่งถึงแปดพระองค์ อริยสงฆ์เช่นครูบาศรีวิชัย พระอภัยมณีวรรณคดีของไทย อื่นๆมากมายปั้นหุ่นไว้ให้ความสำคัญ ประติมากรรม อันงดงามล้ำค่า เพียงแต่ว่าขาดลมหายใจเท่านั้น อดีตชีวิต อยู่ในพิพิธภัณฑ์ เป็นที่รู้กันแหล่งเรียนรู้คู่แผ่นดิน พิพิธภัณฑ์ หุ่นขี้ผึ้งพึ่งยนต์ ผลิตผลจากภูมิปัญญาศาสตร์ศิลป์ อาจารย์ดวงแก้วปั้นหุ่นอย่างคู่ประพิน ให้ทุกชีวินได้ศึกษาประติมากรรม
โอ้ยสวัสดีค่ะไม่มีใครฆ่ากับเราเลย สวัสดีค่ะ